ท่าน สำหรับประเด็นทองคำประจำวันที่ 24 เดือนตุลาคมนะครับนักลงทุน โดยภาพรวมแล้วทองคำเนี่ยมีทั้งปัจจัยบวกปัจจัยลบในตัวเลยนะครับ ปัจจัยบวกในที่นี้หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าดอลลาร์และก็ยิว10 ปีปรับตัวลงสามารถสร้างแรงสนับสนุนให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นได้ แต่ราคาทองคำก็กลับขึ้นมากไม่ได้ เพราะว่าขาดปัจจัยสนับสนุนจากประเด็นเรื่องของสงครามตัวใหม่ ที่ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยเรียกได้ว่ากลับเข้าสู่โหมดที่มันทรงตัวพอเข้าสู่โหมดทรงตัวปุ๊บทองคำก็เลยยังขาดปัจจัยอยู่ดังนั้น ในวันนี้ผมก็เลยต้องขอแจ้งเตือนกับพี่ๆขาบายของเราก่อนนะพี่นะว่าถ้านักลงทุนจะลุ้นว่าทองจะสามารถกลับขึ้นไปได้จริงๆเนี่ยอันดับแรกเขาจะต้องสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของตัวเองออกมาก่อน การสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของราคาทองคำนี่ดูยังไงครับ ดูง่ายๆที่ตัวเลข 1983.79 หรือว่าโซนน้ำเงินด้านบน การกลับเข้ามาอยู่ที่โซนน้ำเงินด้านบนได้จะเป็นอะไรที่เริ่มดีต่อทองคำหน้าบายนะ และถ้ายังขึ้นจนทะลุ 1983.79 ได้ เราก็จะสามารถ เขาเรียกว่าคลายความกังวลได้เลย เพราะว่าหน้าบายนั้นกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ตราบใดก็ตามที่ยังแตะปุ๊บแล้วก็มีการย่อแบบนี้ครับ คือแตะแล้วมีอาการเนี่ย ต่อให้ดอลลาร์ร่วง ต่อให้ยิว10 ปีปรับตัวร่วงลง เราก็ประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาดนะครับ ว่าราคาทองคำเนี่ยมันอาจจะย่อตัวกลับลงไปด้านล่างตอนไหนก็ได้ แล้ววันนี้แจ้งเตือนกับขาบาย อันนี้พูดรอบที่2นะครับว่าถ้าทองคำไม่ผ่านพ้นบริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้เนี่ยให้ระมัดระวังการไหลลงทำโลของราคาทองคำมาที่ประมาณ 1966.22 1959 และ 1951 ตามลำดับครับนักลงทุน บางท่านถามว่าโอ้คุณครับมันจะลงขนาดนั้นเลยเหรอด้านล่างไม่มีแนวรับเพิ่มเติมเหรอจริงๆมันมีแนวรับบริเวณใกล้เคียงกับโลก่อนหน้าครับนักลงทุนครับเนี่ยตรงนี้เลย 1971.61 แต่ที่ผมไม่ได้เขียนเอาไว้ให้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าแนวรับดังกล่าวมันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่นะครับตรงนี้ คุณแต่ไม่สำคัญนี่มันก็ค้ำให้คืนที่ผ่านมาอยู่นะใช่ครับแต่ว่าแนวรับเนี่ยมาทดสอบหลายรอบมากจนเกินไปนักลงทุนครับจนทำให้มีความเสี่ยงแล้วว่าถ้าสมมติว่าทองไม่รีบขึ้นตอนนี้นะซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยมีไม้บายอยู่ด้วยผมก็ลุ้นให้ทองมันขึ้นนั่นแหละแต่ถ้ามันไม่ขึ้นจริงๆเนี่ย มันมีความเสี่ยงในการไหลสูงมากทุกท่านเข้าใจตรงกันนะสำหรับพี่ๆขาบายนะครับดังนั้นคนที่บอกว่าคุณผมไม่มีของอยากจะบายตรงไหนดี ถ้าดีๆเลยก็คือรอย่อหน่อยใกล้เคียงกับ1971มากที่สุดแล้วค่อยบายหรือจะรอบายที่บริเวณโซนด้านล่างอันนี้คือวิธีการบายที่1ครับส่วนวิธีการบายที่2นั้นคือการที่ราคาทองคำขยับปรับตัวขึ้นไปแล้วยืนเหนือ1983ก่อนแล้วค่อยพิจารณาบายแถวๆตรงนี้บางคนบอกว่าคุณเรามาบายตรงนี้นี่มันไม่ สูงไปหน่อยแล้วครับ ไม่มีคำว่าสูงเกินไปและต่ำเกินไปในตลาด forex ครับ เราพูดประโยคแบบนี้กันมาโดยตลอดนะครับนักลงทุน เพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่ากำลังเนี่ยมันมีไหม ถ้ากำลังมันมียังไงก็ลุ้นต่อได้ครับผม สำหรับขา buy สรุปประมาณเท่านี้ ถ้าขา buy เข้าใจตรงกันนะพี่นะ ขอเลข1แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนักลงทุนครับขอบคุณมากเลย ทีนี้มาคุยกันที่ขา sell กันบ้าง ขา sell บอกว่าคุณครับผมได้ไม้ sell มาตั้งแต่ยอดด้านบนเลยเนี่ยยังถือต่อได้ไหมคำตอบคือยังสามารถถือได้ครับ เพราะว่าในบริเวณโซนน้ำเงินด้านบน 1978 กับ 1983 เป็นจุดบังคับโครงสร้างเทรนขา sell ที่มีขนาดความใหญ่ บางคนยังไม่เข้าใจนะครับว่าจุดบังคับโครงสร้างเทรนขา sell คืออะไร จุดบังคับโครงสร้างเทรนขา sell จะเป็นจุดที่มีคนเข้าออเดอร์ sell เพิ่มเติมหรือว่าถล่ม sell กันมากที่สุดครับบริเวณแถวนี้เลย ดังนั้นการที่ราคาทองคำในช่วงเช้าขึ้นไปแตะและมีการย่อถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลก เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าขา sell ผมเองเนี่ยยังไม่ยอมรับนะการกลับขึ้นไปของราคาทองคำหน้า buy ดังนั้นคนที่มีออเดอร์ sell ได้กำไร สามารถ run ต่อได้ แต่ถามว่าจะ run จนถึงกับหน้า sell เลยไหมคุณครับลงไปลึกๆเลยไหม ปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถให้คำตอบขนาดนั้นได้ครับ เนื่องจากว่าทองคำอยู่ในโหมดของหน้า buy แต่เป็นหน้า buy ที่ขาดปัจจัยสนับสนุนเท่านั้นเอง ดังนั้นคนที่มีออเดอร์ sell แล้วลุ้นเก็บตามแนวพวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับแบ่งปิดเก็บทำกำไรบ้างหากว่าระหวัดระแวง แต่ถ้าย้อนกลับขึ้นมาทะลุ 1983 เมื่อไหร่แยกย้ายนะพี่นะ เพราะว่าเดี๋ยวทองมันจะขึ้นแล้วล่ะ ถ้ามันยืน 1983 ได้ แต่ตอนนี้ถ้าให้วัดกำลังเลยเนี่ยนะครับกำลังฝั่งไหนเป็นต่อคุณทองมันดีขึ้นมา ยังคงต้องบอกว่ากำลัง sell เยอะกว่าแม้ว่าคุณจะอยู่ในเทรนหน้า buy ก็ตาม เพราะว่าอย่างที่บอกทองจะกลับไปเป็นหน้า buy มันไม่ใช่ 1978 ครับ มันต้อง 1983 ขึ้นไปเลย แค่นั้นเอง ต่อมาคือคนที่บอกว่าคุณครับผมไม่มีของนะฮะอย่างที่คุณทีถามว่าเข้า sell สั้นๆได้ไหมครับ ได้ครับ โซนแถวนี้ sell สั้นๆ แล้วก็ SL น้อยด้วย เข้า sell เฉลี่ยในโซนน้ำเงินปุ๊บทะลุ 1983 85 แถวๆตรงนี้ขึ้นไปด้านบนก็เตรียมพิจารณา SL ออก ก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่อย่างใดครับ แล้ว ถ้าผมจะ sell นี่ต้องรอตรงนี้เลยคุณกดเลยได้ไหม ถ้ารับความเสี่ยงในการโดนลากจนถึง 1983ถึง85 ได้ก็สามารถกดได้เลยครับ ตรงไหนก็ได้ครับนักลงทุนเพราะตรวจสอบแล้วว่าพละกำลังฝั่งขา buy ยังไม่ได้เยอะมากเพียงพอ แม้ว่าในใจลึกๆผมอยากจะให้มันเยอะก็ตามนะครับ แต่พอเห็นมันแตะ 1978 ปุ๊บมันย่อปั๊บเลย แบบนี้เขาเรียกว่ามันออกอาการครับนักลงทุน ดูทรงแล้วไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ โอเคครับนักลงทุนครับสำหรับขา sell ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจตรงกันนะพี่นะ รบกวนขอเลข 2 คนละ 1 ตัว แล้วฝากด้วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบพระคุณ ครูเปา Trading Challenge Season 1นะครับนักทุนแข่งเทรดชิงเงินแสนกับกระผมครูเปานะครับทุกท่านครับใครที่สนใจนะฮะระยะเวลาการเทรดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมถึง 20 ธันวาคมสามารถสมัครได้ เรื่อยๆเลยนะครับนักลงทุนครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะนับคะแนนรวมแบบเป็นกำไรเฉลี่ยต่อเงินทุนในพอร์ตของนักลงทุนนะนั่นหมายความว่าคนที่มีเงินทุนน้อยก็สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันได้นะครับผมไม่จำเป็นเลยว่าคนที่มีเงินทุนเยอะจะต้องชนะเสมอไปถ้านักลงทุนสนใจกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนสแกน QR Code เพื่อเข้าลิงก์ในไลน์กลุ่มเลยนะครับนักลงทุนครับเพื่อขอรับในส่วนของตัวรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมนะครับโอกาสเป็นของนักลงทุนนะเงินรางวัลเนี่ยผมเตรียมไว้ให้กับนักลงทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบอะไรมากระยะเวลาการเทรดยาวนานถึง3เดือนเลยครับรางวัลที่1 50,000 บาทรางวัลที่2 20,000 บาทรางวัลที่3 10,000 บาทและรางวัลที่4ถึงรางวัลที่8คนละ 5,000 บาทนะครับพร้อมโอนมากๆเลยมาร่วมสนุกกันนะขอบคุณครับ
ครับนักทุนห้องซิกของเราก็มีโปรแรกเข้าแล้วนะครับให้นักทุนได้ทดลองก่อนถ้าเกิดว่าถูกใจก็ค่อยซื้อโปรระยะยาวก็ได้โปรระยะยาวก็จะยิ่งมีราคาถูกลงนะครับกับห้องซิกคูหมีเทรดสดชนข่าวครับ Line ID อยู่ในภาพแล้วนะแคปหน้าจอก่อนได้ JJ Gold Signal ห้องซิกคูตอยเทรดแบบ Breakout Trading นะครับถ้าเกิดว่ากราฟตัวไหนวิ่งแรงวิ่งไวเนี่ยได้ออเดอร์แน่นอน JJ Gold Signal 3 ครับครูเจี๊ยบเลยครับนักทุนเทรดแบบระยะยาวๆลุ้นทำกำไรขาดทุนครั้งละประมาณหลักพันจุดขึ้นไปนะครับโค้ชอ้นครับนักทุนครับเทรดโดยใช้เทคนิค SMC Fibo บวกกับ Harmonic นะครับตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลยถ้านักทุนสนใจแอดไลน์ ID ได้นะครับ JJ Gold Signal 4 ครับผมแล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องของกระผมเองนะครับครูเปา Newsroom ครับทุกท่านผมมีบริการ Copy Trade นะครับคือจริงๆแล้วทุกห้องเลยเนี่ยมีบริการ Copy Trade ทั้งหมดครับถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ ID ไปได้เลยนะครับส่วนห้องของผมนั้นเราจะมีรหัสพอร์ตให้กับนักทุนเอาไว้ดูด้วยนะครับแล้วผมก็เทรดทุกคู่เลยทองสกุลเงินหลักสกุลเงินรองดัชนีน้ำมันยังไงฝากนักทุนไปด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ